โอ้ แสบสาเลยครับโอ้ยดูดูโอ้ยดูดูเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาสอง ไอ้ยะ ไอ้ยะเอาสองมาแล้วครับสอง ปึ๊บ มีสามไหมมีสามไหม เออเบอร์เจอสาม เอาเริ่มกันแล้วครับเริ่มเซลซะนะครับมาพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้พามาอยู่ที่บ้านสวายครับ ตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์ วันนี้บัตร400 200ครับ บ่อนี้ผมเคยมาเมื่อประมาณน่าจะอยู่ประมาณ3 ปีที่แล้วครับ วันนี้อยู่กับทีมงานของพี่หานครับหานพลังใบ <laughs> มารอลุ้นกันพี่น้องวันนี้อากาศดีครับมีลมโกรกๆหน่อยครับ เข้ามาก็รู้สึกดินชื้นๆเห็นรอยน้ำอยู่น่าจะฝนตกนะครับตก ภายในเมื่อวันสองวันนี้แหละครับ เที่ยวนี้น้ำลดลงเยอะเลยครับ ผมมารอบก่อนน้ำจะสูงกว่านี้ครับ ที่เขาจัดรอบก่อนประมาณ3 ปีครับ มารู้สึกว่าก็โอเคครับ หว่านกันสบายๆนะรอติดตามครับอีกสักครู่อีกสักครู่ นะพี่น้องนะครับคลิปนี้จะอยู่ใกล้ๆ FC นี่แหละครับผมนี่ครับ FC วันนี้จับ ผืนสีเขียวครับ
น้ำสองน้ำสอง
อันนี้กี่ศอกผืนนี้
10 ศอกครับ
10 ศอกครับมา
5 เซน10 ศอก
5 เซน10 ศอก5มาอีกแล้วครับงวดนี้5มา <laughs> ไก่วันแล้วพูดอะไรเริ่มจะเป็นแต่ตัวเลข ว่าผมว่าถ่ายบอดี้ผมต้องได้เลขอ่ะรอติดตามครับ ถามเลขทุกคนเลยที่ถ่าย สักครู่ครับไปขึ้นแพกันเกือบครบแล้วนะครับรอแค่สัญญาณนะครับ ก็ถามว่ากรรมการพร้อมหรือยัง <laughs> เซียนแหถามว่ากรรมการพร้อมหรือยัง
2 นาที
เอาอีก2 นาที เอา2 นาทีมันนานมากเลยนะสำหรับคนหวาน <laughs> เดี๋ยว2 นาทีเหมือน2 ชั่วโมง <laughs> คนหวานใจจะขาดร้อนแล้ว ไฟขึ้นหัวแล้วนี่ <laughs> ควันออกหูแล้วคนหวานเนี่ย2 นาทีมันนานมากเลยครับโอ้ย <laughs> นี่ครับโอ้ย2 นาทีมันนานมากเลยปลาขึ้นต่อหน้าแล้วน่ะ <laughs> เอาโอ้ เอา ดูครับไม่รู้ครับ เอ๊ะมา เราลุ้นครับช็อตเด็ดนะครับใครจะเป็น อ้าวใครจะมาคนแรกเอ้ยมาเอ้ยจวด <laughs> สวยงามครับ มา แรกลงไปแล้วครับโอ้โหต่ำแล้วครับแซวซ่าดู เปิดโอ้ย โอ้โหพี่น้อง เอาโอ้ยตำตุ้มตำมาเลยครับแถวนี้ มาตรงไหนจะกระโดด โอ้ยนี่ตรงนี้ตำแล้วครับ <laughs> เอา ตรงไหนจะซูมยูมครับ มันโดดอยู่โซนนี้แหละเมื่อกี้นะ มาพี่น้อง มาปลาโดด เดี๋ยวกำลังหาพิกัดยังไม่เจอครับพิกัดยังไม่เจอครับ โอ้ยฉีกแหใครตรงนี้นี่ว้าเนอะ มาตรงนี้เห็นบอลอยู่ทันไหมไม่ทันครับไม่ทัน ปาด เอา
นู่นไตรเวจะโนฝั่งนู้นฝั่งทิศตะวันตก
นู่นครับด้านฝั่งโอ้ยซุ่มยูมเลยนู่น ปลาเลาะฝั่งทางนู้นโดนโอ้ยปลาอะไรไป แล้วครับไปแล้วครับปลาขึ้นไปแล้วครับดู อ้าวฝั่งนี้ปลาไม่เข้าครับปลามันน่าจะตื่นครับ ครับฟากนู้นครับฟากต้นยูคาครับแบกหามขึ้นไปแล้วครับโอ้ย โอ้ แสบสาเลยครับโอ้ยดูดูโอ้ยดูดูเอาเต็มเลยครับเปิดพี่น้อง เอา ตรงนั้นตำกันแซวสะเลยเมื่อกี้นะ มา วนไปครับวนไปหมุนไปหมุนไปตรงไหนตรงไหน ปาดูดูดูพี่น้องปาด ใครครับนัดหรือเปล่าน่าจะเป็นนัดหรือเปล่าครับนะ จุ่มยูมครับจุ่มยูม มาพี่น้องแหทางทางครับแหทางทางครับ เกาะกันหรือเปล่าหรือว่าปลา ปึ๊บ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 มาแล้วครับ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 โอ้ ซุ่มยูม <laughs> โอ้ดูด้านหลังดูด้านหลังโอ้ดูด้านหลัง ดูด้านหลังเสื้อแดงๆนู่นครับตำแซวซะเลย เอาฝั่งนู้นครับมีตำกันอยู่แซวซะเมื่อกี้ครับ เอาเข้าอยู่เข้าอยู่ครับ มีเข้าอยู่นี่เลาะฝั่งปลานินมาแล้วปลานินมาแล้ว ปลานินเริ่มมาแล้วครับเลาะฝั่ง ขาแรกๆเงียบอยู่ครับ มาเห็นตำแหอยู่ครับเห็นตำแหอยู่ครับ ปึ๊บปึ๊บ มาเห็นตำเสื้อแดงตรงนั้นครับ มาอุ้มไปแล้วอุ้มไปแล้วครับอุ้มไปแล้วครับอุ้มไปแล้วครับมีเสียงโฮมีเสียงโฮปึ๊บปึ๊บอุ้มไปแล้วครับอุ้มไปแล้วครับโอ้ซูมยูมซูมยูม <laughs> เต็มเลยครับ เต็มคาราเบลครับ นี่ครับนะ พี่น้องนี่จาระเม็ดมาครับยี่สกกับจาระเม็ด อ๋อ โอ้ยนู่นเป็นปลาอะไรครับตัวใหญ่ๆนู่น อ๋อตัวใหญ่ๆอยู่ เอาเห็นกันเรื่อยๆอยู่ครับเห็นกันเรื่อยๆอยู่ ปึ๊บปึ๊บ เอาตามไปแล้วครับตามไปแล้วครับเสื้อสีชมพู ปึ๊บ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  เป็น กี่ตัวครับกี่ตัว กี่ตัวครับมา เห็นขาวๆเห็นตำอยู่ครับ ลากขึ้นแล้วลากขึ้นแล้ว โอ้ยตัวใหญ่อยู่ครับดู ออกมาใกล้ๆมาแล้วใกล้ๆมาแล้วบื้อ อ้าวสองตัวครับ ปลานิลสองปลาจีนหนึ่งนะ มาใกล้ๆแถวนี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยเลาะเดี๋ยวค่อยเลาะ อ้าวเริ่มมาอีกแล้วครับโอ้ปลากระโฮ กระโฮใหญ่ครับใหญ่อีก3 ปีครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ค่อยใหญ่ มีกระโฮไปด้วยครับอ๋อ เริ่มเข้าแล้วครับเริ่มเข้าแล้วครับ เฮ้ยตัวใหญ่บุ้ยฉีกแหไปแล้วครับนู่นเสื้อสีน้ำเงินนะครับ คนที่3ปึ๊บ นี่แหละโดดมาตรงนี้แหละเมื่อกี้เฮ้ย มา ตำตุ้มตำอยู่ครับอยู่ไหมอยู่ไหม อ้าวอยู่ครับ ยี่สกครับยี่สก นี่ เอาอยู่ มาข้างหน้านี่ก็มาครับเอาพี่น้องเอาต่างคนต่างมาแล้วครับนี่ โมโหตรงนี้ก็มาครับเอา มา หนึ่งมาสองโอ้ย เอา มาสองสามคนตรงนี้ครับเข้ากันเลยครับ เอาพื้นไหนก่อนดูพื้นไหนก่อน เอาปันนี้โอ้ยเอาอีกแล้วครับเอ้ยเอาสอง ไอ้ยะ ไอ้ยะเอาสองมาแล้วครับสอง ปึ๊บ มีสามไหมมีสามไหม เออเจอสามโอ้ย เอาสามสามสามสี่แล้วครับ ว้ากี่ตัว สี่สาม มีคนถามข้างบนแล้วเขาซื้อแห เจ้านี้อยู่ให้ไหมครับเจ้านี้อยู่ให้ไหม
เกิดจะนั่งกินอะไรเดียราจุยดา
เอาอยู่ไหมครับนี่ นู่นครับพี่โชมพี่โชมพี่โชมโอ้พี่โชมซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มโอ้นู่นครับ นะครับแชมป์หว่านแหบกจังหวัดสุรินทร์นะครับนู่นคนนั้นแหละนะเสื้อแดงๆเนาะ <laughs> มารอลุ้นตรงนี้ต่อครับ ฝั่งนี้โดดโดดโดดโอ้ย ทันไหมนอทันไหมนอ เอาแซวสะกันอยู่ครับตรงนี้ตรงนี้โดน ตรงนี้โดน ตรงนี้โดน เจ้านี้จะอยู่ไหมนอเนี่ยยังไม่ยกขึ้นเลยครับ เอาอยู่ครับอยู่อุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้ว เอาอุ้มมาแล้วครับ ตรงนี้โดนอีกแล้วปังนี่โอ้ โอ้ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มโอ้ แต่ว่าปลาเขาชอบรอยสัก นี่ครับปลาเขาชอบรอยเห็นไหมครับ <laughs> โอ้โอ้ดูดูจ้าดูดูเต็มเลยครับดู มาดู นะครับวันนี้ถอดเสื้ออยู่ครับดู เอาลุ้นครับลุ้นครับลุ้นครับลุ้นลอดช่องไปลุ้นลอดช่องไป เอาหลุดหลุด เอาหลุดไปแล้วครับโดดเมื่อกี้โอ้ย มาแบบนิ่งๆมาแบบนิ่งๆครับอ้าว3-4 ตัว โน่นครับวินัทโดนอีกอยู่ครับโดนยี่สกยี่สก เฮ้ยไกลๆตรงนี้เองครับนั่น อุ้มขึ้นครับ เอาตำแหครับตำแหอยู่แถวนี้แหละครับตำตุ้มตุ้มอยู่ โอ้เอา ตำตุ้มตำตุ้มตำอยู่ครับ โอ้ครับนั่น โอ้ดูด้านหลังด้านหลังดูไกลๆดูครับตำแหแซวสะกันอยู่ ดูครับซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดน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  โดน โดนข้างหลังข้างหลังเนี่ย เอาถอดหมวกแล้วครับเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วถอดหมวกแล้ว เอาถอดหมวกให้ปลาเห็นหน้าเห็นตา เฮ้ย ถอดหมวกให้ปลาเห็นหน้าเห็นตาหน่อย <laughs> เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ปลามชอบออกกล้องอยู่แล้วนะ ปลามชอบกล้องนะ ปลามชอบคนถ่ายตัวดำๆเนี่ยนะ ไหน เอาเรามาซุ่มยูไหมครับ ยัง มาครับมาครับมาครับหนึ่งหรือสองหนึ่งหรือสอง ปึ๊บ ปึ๊บ มาหนึ่งมาแล้วครับหนึ่งมาแล้วครับหนึ่งมาแล้วครับมาแล้วครับมีเพิ่มไหมมีเพิ่มไหม เอาหนึ่ง หนึ่งอยู่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง เอาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อครับกำลังเซลซะเซลซะ เอาจาระเม็ดครับจาระเม็ดมาแล้วนี่แหละ อ๋อ นู่นครับน่าจะเป็นปลาจีนครับโอ้นู่นข้างหลังนั่นก็โดนครับ ปึ๊บหนึ่งละหนึ่งละมีสองไหมอ๋อปลาเล็กอีกหนึ่ง ปลานู่นครับเอา สองสามตัวครับเอาขึ้นแพแล้ว นี่พี่น้อง ไปช่อนครับไปช่อน โอ้ปลาคอ
3 บาทแล้ว
โอ้โน่นครับโน่นครับเต็มครับเต็มแหเลยครับ3-4 ตัวครับเจ้านี้ครับปลาจีน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอได้ซุ่มยูมอยู่ครับ อุ้ยด้านหลังนู้นปลาจีนยังกระโดดอยู่ครับนู่น
ฟังเงียบไว้แต่ว่า
เอา พี่นัทมาแล้ว2 3อ้าวยังมาอยู่ครับ ลุ้นแหสีชมพูนะครับทางอยู่ครับทางอยู่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้2 ตัว ฝั่งนู้นยังแซวซะกันอยู่ครับแล้วฝั่งรู้สึกว่ายังโดนครับ2 3จาระเม็ดด้วยครับ
ไอ้มาเตะสามตัวนี้ลงน้ำก้อน
นู่นครับตรงนู้นก็ได้ครับ น่าจะเป็นเนตรครับ พญารมครับดูพญารม
แต่แหละคนก็เมื่อยแล้ว
โอ้พญารมครับซุมยูเหมือนกันครับ
กดเอาปลาก่อน
2-3 ตัวอยู่ครับ
มันสิตายแล้ว
เยอะ ยังได้อยู่ครับจาระเม็ดกับปลาจีน
คุณผู้ใหญ่นั่นมาอีกแล้ว
มาเรื่อยๆครับโดนเรื่อยๆอยู่ครับ โอ้ยด้านหลังนั้นเข้าแหใครหนู
คุณปลามันยังกระโดดอยู่ไหมไอ้
ตำแหอยู่ครับ
ข้างหลังปลาไหล
นี่ครับยังปลดกันอยู่
ข้างหลังนั้นปลา
นี่ครับจาระเม็ดครับดูครับ มาเป็นฝูงนะครับทีละสอง มาผมเห็นตำแหเจ้านี้แหละครับ เห็นตำแหอยู่ครับอยู่ให้ไหม สุ่มยูไหมครับสุ่มยูไหมรอลุ้นครับ น่าจะเป็นปลาจีน มา น่าจะอยู่ครับ น่าจะอยู่นะครับ ปึ๊บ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  อยู่ครับอ้าวเป็นปลาจีนครับผม นู่นครับยังถูกกันอยู่ครับปลาจีนใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ครับ เอามาดูครับพี่หานครับหานพลังใบนี่แหละครับผู้จัดจวดเด้อ
พี่เห็นมันโดดโดดเลย
มารอบนี้ครับรอบนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมาไหมครับมาไหมครับมาไหมครับมีทางทางมีทางทางโอ้โอ้โอ้มาอีกสอง มาตลอดครับมาตลอด เอา เจ้านี้ครับเหมือนจะเห็นปลาอะไรอีก ปลานิลมั้งครับ โอ้เหทางทางเหทางทางครับเหทางทางครับ โอ้เกาะกัน โอ้ย3-4 ตัวเลยครับนู่น อ๋อ อันนี้ก็โดนครับเมื่อกี้นี่2-3 ตัวอยู่นู่นเด็ดดึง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  โอ้แกโดนอีกแล้วครับเด้ยดูพี่น้อง ไอ้เขียวครับ5-6 ตัวเลยครับนู่น ดูครับ เดี๋ยวพาเลาะไปอยู่มุมนู้นครับนี่อยู่ใจกลางบ่อครับ
เอาคือบอกเพิ่นสร้างให้เพิ่นเบิ่งว่าจักกิโลเขาสิได้ฮู้
อ๋อพี่น้องนี่ ได้ตรงนี้นะ
นี่ตาสร้างนี่
นู่นนู่นต้นขี้เหล็ก
อ๋อ มีคนได้ปลาบึกครับ
ปลาบึกนี่มีรู้กี่กิโลนี่เนี่ยไปสร้างดู
เนี่ยเหเดียวเนี่ยเหเดียวเอาขึ้นมา
อ๋อนี่เอาเหเดียวครับเหเดียวชาแรกบ้า
แห่เดียว แห่เดียวหมดนี่นะโอ้ คือประเทศจากก่อนเขาอ่อน
เออเอาพี่น้องเดี๋ยวซุ่มอยู่แถวนี้ก่อนครับเดี๋ยวซุ่มอยู่แถวนี้แหละ
ปลาบึกก็สร้างให้เขาเบิ่งว่า7 กิโล อันนี้ปลาใน
มาซุ่มอยู่แถวนี้แหละ
แห้งนี่
ตอนแรกตรงนี้อะไรปลาตำเหตุ้มตั้มตุ้มตั้มมันอยู่
เอาตาสั่งมาให้สั่งก็บ่สั่ง
เห็นไหมครับปลานิลมาอีกหลายตัวเลยนู่น
ก็มีรางวัลอยู่บอก
เดี๋ยวนั่งเลาะอยู่แถวนี้ก่อนพี่น้องตรงกลางๆครับ เอาพี่น้องดูครับในกระชังนี่ ชาแรกตำกันแซวสะอยู่แถวนี้แหละ ทางนู้นเขาออกกล้องบ่อยแล้ว <laughs> ว่าเขาออกกล้องบ่อยแล้วเอาทางนี้บ้างเลย มันน่าจะมาเหมือน
รางวัลใหญ่อยู่บ่ จักบาท
เฮ้ย จวด
ถามกรรมการขายบัตร
อ้าวนู่นครับ ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
โอ
เป็น้ ปลาบ้านเราไม่มีเลยเนาะ <laughs> มีแต่ปลาจีนครับปลาบ้านเราไม่มีครับ อ้าวพี่น้องมา ช็อตเด็ดครับอยู่แถวนี้แหละ อยู่ใต้เงาะนี่แหละ
แพ้ตีลังกา
<laughs>
2 เมตรแล้วแพ้
ไล่เงาะเมื่อกี้ครับจะเข้าไหม
4 กิโล 2 ขีด
พี่น้องรอลุ้นครับรอลุ้นครับเหมือนจะมีติดอยู่ นะโอ้ยหลุดเอ้ยหลุดไปตัวหนึ่งเลยปลานิล เอาปลานิลหลุดครับ เมื่อกี้ปลาบึกก็4 โล 2ครับปลาบึกที่เขาได้อยู่ในกระมังเมื่อกี้ครับ เริ่มเงียบแล้วพี่น้องเริ่มเงียบแล้วครับ <laughs> บอกว่ายังมีเหลืออยู่มีมันอยากออกกล้องไง อยากออกกล้องก็มีมาสักตัว ไหนๆก็หวานโชว์แล้วมาตัวนึง เอายังมีเหลืออยู่ครับปลาจีนใหญ่นู่น แต่นั้นยังได้อยู่ครับ ปลาจีนปลานิลครับ นั่นครับนั่นครับตัวใหญ่ อันนี้1 2 3 4 5ตัวครับปลานิล นะเดี๋ยวไปฝากนู้นต่อเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ โอ้ ใส่ได้เยอะแยะแท้โอ้ผลงานโอ้อยู่เลาะฝั่งมันดีอย่างนี้เองอยู่ฝั่งเนาะครับ พี่น้องโอ้โห
ผลงาน
ดูเอาโชว์ครับโชว์ครับโอ้ยปลาคอใหญ่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวให้มันชัดเดี๋ยว
คอใหญ่ว้า 2โลได้ตัวนี้
ไม่รู้
ปลาพี่น้อง โล 7 โล 8แล้วมั้งนี่
ครับขอใหญ่ขอโทษนะครับ
โอ้ครับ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 โอเคครับโอ้เยี่ยมครับผม ปลาเราไหมปลาเราอยู่ใช่ไหม
ครับ
<laughs> นึกว่าแต่ปลาเขาแต่เราโลอันนี้ปลาเราเนาะ
ครับปลาเนี่ยชุดเดียวกัน
อ๋อมาชุดเดียวกันครับมาทีมเดียวกัน
ให้หวานคนเดียวหมดสัก3 คนอย่างนั้นไม่ทันเขา
พี่น้องค่อยๆขยับไปเรื่อยๆครับ เอ้ ยิ้มเปล่าๆไม่ดีต้องโชว์ด้วยมีปลาโชว์ไหม อ๋อเมื่อกี้อ๋อครับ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  ยังมีซุ่มยุมอยู่ครับ
เอาข้างล่างซูมอยู่
3 4
ตอนนี้ฟังก็ตามยาม
นี่มาแล้วไงมาแล้วไงนี่
ไหน
หมาน
มันหนีลงไปหมดแล้ว
โอ้นู่นไง ครับ น้องมีคนเรียกครับโอ้ขอบคุณครับโอ้
น้องเทพ
ของอร่อยครับของอร่อย
น้องเทพ
น้องเทพใช่ไหมโอเคครับได้ของกินแล้วพอครับเลิกถ่ายกลับบ้าน
เดี๋ยวสักวันน้องเทพจะลง
โอเคครับผมเราติดตามครับน้องเทพครับ เอาพี่น้องพักก่อนครับกินข้าวโพดให้หมดฝักแล้วก็กลับบ้านครับ
ปลาเยอะปลาเยอะน้องเทพ
เอาเราลุ้นครับซุมยูไหมครับซุมยูไหมครับ
ไหมครับซุมยูไหมครับยกนะครับ
เอาเราลุ้นนะครับ
สงสัยซุมยูม ยกแล้วครับ
ซุมยูไม่มาเนาะนัดครับนัดซุมยูมซุมยูม
ซุมยูไหมซุมยูไหมยกมือนะ
นัดกับเนตรครับอยู่ใกล้กันครับเอา
ซุมยูไหมซุมยูไหม
เอาใครจะซูมใครจะยุ่ม
ใครจะยุ่ม เอา1 2 3
เอามาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โอ้
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห
เอา
ตั้งแต่ข้างบนถึงข้างล่างนะครับ
ฮึบฮึบ ฮึบมา
เป็นไงทางนู้นเป็นไง
เมื่อกี้สองแล้วครับสองแล้วครับอยู่ที่เพลา อยู่ที่เพลา
ไหน
ฮึบฮึบเอ้ย3 4ตัว5ตัวยะ อะไรห้าครับนู่นี่ได้หนึ่งมั้งครับนู่
นู่น ปลาใหญ่นั่นเท่านั้นแล้ว
ฮะ คนไหนคนไหนคนไหน
นี่คนเสื้อดำ
โอ้นี่ครับนี่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่
นั่นเขาใส่ตะกร้าแล้วนั่น
เอ้ย
นั่น
ไป
จำหัวพอดีเลยนั่น
สองตัวเลยครับไปจีน เสื้อดำนะครับ
หมดอะไรนุ่นเขาบ้านทุ่ง
เฮ้ยชาแรกเห็นโดนเยอะอยู่ มองมาเห็นอยู่ ต่อไปก็ได้เวลาครับถ่ายไปกินไปนะครับ
ไปกินไป ที่สวนเยอะแยะเลย
เคี้ยวไปกินไปครับเต็มปากเต็มคำ
กำลังออก กำลังออก ปลูกเองแล้วกำลังออก
อ๋อครับผม อะไรอะไร เมื่อกี้แกบอกเอามาไม่อยากไม่อยากออกอาการแล้ว อ๋อจะใส่มุดน้ำใช่ไหมนี่ ใส่มุดน้ำ
โคตรถ่ายจริงด้วย
ถ่ายจริงอ่ะโอ้ย
มามีโยกมีโยก
อ๋อมีโยกนะครับมีโยกนะครับโยกแบบไหนครับ
มา
โยกบนโยกล่าง
ไอ้เหี้ยมีโยกครับมีโยกครับโอเคครับ
เอาละ มีติดนะครับ
คนอะไรเอวดีแท้ ใช้เอวประจำ โยกบ่อย มีโยกครับ
มีโยกนะครับมีโยกครับ
มานี่โอ้ปลานิลใหญ่ครับโอ
เรียกว่าโยกกัน
้ ครับใหญ่แน่นอนครับปีหน้าครับใหญ่แน่ครับ
โยกคัก
มันเป็นเคล็ดครับเมื่อกี้เอาหมวกปิดหน้ามันเป็นเคล็ดไงไม่ให้ปลาเห็น โอ้โอ้เม็ดแล้วครับเม็ดแล้วครับมา เม็ดข้างนอก หาวานดักวานดักเม็ดข้างนอก
มันนอนอยู่นั่นแหละ
งอมมาดูเม็ดดูเม็ดหน่อย บึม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 
ไรตัวบ่ ไรฟรอกไรฟรอก
ปล่อยเชือกแล้วครับปล่อยเชือกแล้วครับมามีลุ้นมีลุ้น
ลุ้นตรงนี้ก่อนลุ้น
มาพี่น้องดูเม็ดดูเม็ด เห็นตำแหด้วยแหละครับถึงได้ลุ้นไง จะอยู่ให้ไหม คนอะไรวันแหแตกดีจน ดูเม็ด นี่ทางนี้วานดักไว้ก่อนเลยครับ <laughs> วานเผื่อไว้ก่อน
เดี๋ยวมันจะออกมา
พี่น้องจังมีความสุขครับถ่ายไปกินไปเนี่ยกินข้าวโพดอยู่นะ ใกล้จะหมดฝักแล้วครับอ้าว มันอร่อยมากพี่น้อง
ไปเลยเสียงแปลกเลย
มันอร่อยมากโอ้มัน มามันมีตัวใหญ่ตำแหอยู่ครับ ทางนี้มีโยกอีกแล้วครับ
ไหนโยก
เราโยกหลอกๆทางนี้ <laughs> มาพี่น้องซุ่มยุ่ม ตำแหแล้วมันต้องอยู่ครับระดับเซียนแล้วคนนี้ระดับเซียน
สีแดง
เฮ้ย งาม ว่าแล้วครับว่าแล้ว มาไปกันต่อครับ อิ่มแล้วครับ <laughs> ทางนู้นไม่ยอมครับ อ้าวเนตก็ไม่ยอมครับไม่ยอม คนนอนนูเหมือนกันครับ ไม่ยอมกันครับนัดกันเนตครับ มา เดินมาเลาะฝั่งทางนี้ครับ สุดบอแล้วครับสุดบอแล้วพี่น้อง เขาเงียบกันแล้วครับ มีมาไหมเฮ้ยปลาอะไร เฮ้ยปลานิล8 ปี <laughs> โอ้ปลานิล8 ปี นี่ครับเริ่มซาแล้วครับ เริ่มซาเริ่มเงียบกันแล้วครับ นี่ครับเลาะฟังครับฟากนี้ ต้องยืนฝั่งนี้ครับมันไม่ย้อนครับ เราเก็บปลานิลกันอยู่ครับปลานิลเนี่ยตัวก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับช่วงปลาจีนเมื่อกี้ก็ มันกันอยู่ครับเซลซะ แต่ปลายังเหลืออยู่ครับเป็นปลานิล ครับตัวหนึ่ง ดูคนข้างหลังครับเข้าไหมเข้าไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวหนึ่งครับเป็นปลานิล นะครับก็จะเก็บปลานิลครับ ปลาอื่นไม่เห็นนะครับเห็นแต่ปลานิล ได้ปลามัดใส่กระสอบดูครับนี่เป็นปลาจีนหลายตัวแล้วดูจาก กระสอบแล้วนะครับ เอามาพี่น้องเดี๋ยว ปิดท้ายครับปิดท้ายกับหนุ่มน้อยครับ ดูหนุ่มน้อยเขาหวานแหให้ดูครับ เอา มองแล้วครับมองแล้วครับโยกแล้วครับเฮ้ย จวด <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับเพราะว่ามันเงียบแล้วซาแล้วนะครับก็ได้มันได้สนุกกันอยู่ นะครับระยะหนึ่งครับ เดี๋ยวบอหน้าเจอกันไหมพี่น้องมาไหมครับมาไหมครับนี่ครับ FC อ้าว2เป็นปลานิล โอเคพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวบอหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ